สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ รัตนพงศ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสาม เลขที่ สิบห้า ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสารอินทรีย์น่ารู้ของอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดมีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและหมู่เกาะเวสต์อินดีส เริ่มแพร่กระจายในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก โดยชาวสเปนนำไปปลูกที่เปรู ต่อมาในศตวรรษที่ สิบแปด ได้แพร่เข้าสู่ฮาวาย ฟลอริดา และแคลิฟอร์เนีย ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการปลูกอะโวคาโดที่ฟิลิปปินส์เมื่อ สองร้อย กว่าปีที่แล้ว และราวหนึ่งศตวรรษให้หลัง จึงมีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย โดยมิชชันนารีชาวอเมริกันนำไปปลูกครั้งแรกที่จังหวัดน่านค่ะ ลักษณะของอะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีผิวที่มีลักษณะขรุขระ เปลือกหนา มีสีเขียวเข้ม เมื่อสุกจัดจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือดำ เนื้ออะโวคาโดจะมีลักษณะเป็นครีม อ่อนนุ่ม มีรสชาติคล้ายเนย สารอาหารของอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดมีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เช่น วิตามินอี บำรุงผิวพรรณ ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารต้านอนุมูลอิสระจะชะลอความชราภาพ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง โพแทสเซียมและโฟเลตจะช่วยลดความดันโลหิต วิตามินเอ บำรุงสายตา วิตามินบี แก้อาการเหน็บชา วิตามินซี ป้องกันโรคหวัด บำรุงฟัน กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัว จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจ และสารแคโรทีนอยด์ต่างๆ ถึง สิบเอ็ด ชนิด โดยจะพบมากในบริเวณเนื้อที่เป็นสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือกค่ะ อะไรทำให้อะโวคาโดมีสีน้ำตาล อะโวคาโดก็เหมือนผลไม้หลายๆชนิด ที่ถึงแม้จะเก็บไว้ในตู้เย็น ก็อาจทำให้สีของเนื้อเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เพราะเนื้อผลไม้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดจากสารประกอบที่อยู่ในอะโวคาโดที่เรียกว่าฟีนอล เจอกับอากาศกลายเป็นสารประกอบที่มีชื่อว่าควิโนน เมื่อควิโนนจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้น ก็จะเกิดเป็นเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิน โดยกระบวนการนี้จะเร่งโดยเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสค่ะ วิธีเก็บอะโวคาโดไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีคล้ำ การหุ้มด้วยฟิล์มยืดสามารถปิดกั้นออกซิเจนและทำให้สีน้ำตาลคล้ำช้าลง การเติมเลมอนหรือน้ำมะนาว หรือการแช่อะโวคาโดให้เย็น ยังสามารถชะลอการเกิดสีน้ำตาลได้ เนื่องจากจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสค่ะ
วิธีการกินอะโวคาโดที่ง่ายที่สุดคือ กินกับสลัดหรือนำไปทำเครื่องจิ้มสไตล์เม็กซิโก ที่เรียกว่า กัวคาโมเล่ แต่ในปัจจุบันอาหารญี่ปุ่นหลายเมนูก็มีอะโวคาโดเป็นส่วนประกอบเช่นกัน อาทิ กินกับไข่ปลาแซลมอน หรือนำมาเป็นหน้าซูชิและโรลต่างๆ ส่วนทางยุโรปนิยมนำมาทำหน้าโทสต์หรือแซนด์วิช และเนื้อที่นวลเนียนของอะโวคาโดนะคะ ยังทำให้เหมาะกับการนำมาทำเครื่องดื่มประเภทสมูทตี้อีกด้วย
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ